การสร้าง Brand Story คือหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนธุรกิจของคุณจากร้านค้า ให้กลายเป็นแบรนด์ที่ผู้คนรักและผูกพัน นี่คือคู่มือฉบับสมบูรณ์ที่จะช่วยให้คุณสร้างเรื่องเล่าให้แบรนด์ได้อย่างทรงพลัง สร้างแบรนด์ให้มีเรื่องเล่า เปลี่ยนธุรกิจให้มีความหมาย ในยุคที่สินค้าและบริการมีให้เลือกมากมาย การแข่งขันด้านราคาหรือฟังก์ชันเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพออีกต่อไป สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเลือกคุณ จดจำคุณ และรักคุณ คือเรื่องเล่าที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์คุณ Brand Story ไม่ใช่แค่ประวัติบริษัท แต่มันคือจิตวิญญาณ และเหตุผลในการมีอยู่ของแบรนด์คุณ เป็นการสื่อสารว่าทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณทำ ทำไม Brand Story ถึงสำคัญ สร้างความผูกพันทางอารมณ์ หรือ emotional connection มนุษย์ตัดสินใจด้วยอารมณ์ และหาเหตุผลมาสนับสนุนทีหลัง เรื่องเล่าที่ดีจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างแบรนด์กับความรู้สึกของลูกค้า สร้างความแตกต่าง หรือ differentiation ในตลาดที่เต็มไปด้วยคู่แข่ง เรื่องเล่าของคุณคือสิ่งที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ สร้างความจดจำหรือ memorability ข้อมูลและตัวเลขมักจะถูกลืม แต่เรื่องราวจะถูกจดจำและบอกต่อ เพิ่มมูลค่าให้แบรนด์ หรือ adds value ผู้คนยอมจ่ายแพงขึ้นให้กับแบรนด์ที่พวกเขารู้สึกเชื่อมโยง และเชื่อในคุณค่าเดียวกัน สร้างความภักดี หรือ builds loyalty เมื่อลูกค้าเชื่อในเรื่องราวของคุณ พวกเขาจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อ แต่จะกลายเป็นผู้สนับสนุน หรือ advocates องค์ประกอบหลักของ Brand Story ที่ทรงพลัง เรื่องเล่าทุกเรื่องมีโครงสร้างคล้ายกัน ลองนำมาปรับใช้กับแบรนด์ของคุณ ตัวเอก หรือ The Hero ไม่ใช่แบรนด์ของคุณ แต่คือลูกค้า ลูกค้าของคุณคือใคร เขามีความฝัน ความต้องการ หรือปัญหาอะไรที่อยากแก้ไข ตัวอย่าง หญิงสาววัยทำงานที่อยากดูแลสุขภาพ แต่ไม่มีเวลาเตรียมอาหาร อุปสรรค หรือ the obstacle คือปัญหาที่ตัวเอก หรือลูกค้ากำลังเผชิญอยู่ อะไรคือสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้ลูกค้าไปถึงเป้าหมาย ตัวอย่าง ความยุ่งยากในการหาวัตถุดิบ ความไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไร ความเหนื่อยล้าหลังเลิกงาน ผู้ชี้นำหรือ the guide นี่แหละคือแบรนด์ของคุณ แบรนด์ของคุณเข้ามาในชีวิตของลูกค้าเพื่อช่วยเหลือพวกเขาอย่างไร คุณมีความเชี่ยวชาญ มีความเข้าใจในปัญหาของเขา ตัวอย่าง แบรนด์อาหารคลีนที่เข้าใจชีวิตคนเมือง จึงสร้างสรรค์เมนูที่สะดวกและดีต่อสุขภาพ แผนการหรือ The Plan คือสินค้าหรือบริการของคุณ คุณมีวิธีหรือเครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้ลูกค้าก้าวข้ามอุปสรรคได้ทำให้มันง่ายและชัดเจน ตัวอย่าง บริการจัดส่งอาหารคลีนรายสัปดาห์ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกเมนู 2. กำหนดวันส่ง 3. รอรับที่บ้าน บทสรุปแห่งความสำเร็จ หรือ The Success Come Over ภาพชีวิตที่ดีขึ้นของลูกค้า ชีวิตของลูกค้าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไร หลังจากใช้สินค้าหรือบริการของคุณ ตัวอย่าง เธอมีสุขภาพดีขึ้น มีพลังในการทำงานมากขึ้น และมีเวลาเหลือไปทำสิ่งที่รัก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร 5 ขั้นตอนง่ายๆ ในการสร้าง Brand Story ของคุณ ขั้นตอนที่ 1 ค้นหา why ของคุณให้เจอ หรือ find your why ถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์ ทำไมคุณถึงเริ่มต้นธุรกิจนี้ นอกจากเรื่องเงิน อะไรคือปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขให้กับผู้คนหรือโลกใบนี้ คุณมีความเชื่อหรือคุณค่าอะไรที่เป็นแรงผลักดัน โลกจะดีขึ้นได้อย่างไร ถ้ามีธุรกิจของคุณอยู่ ตัวอย่าง เราเชื่อว่าทุกคนควรเข้าถึงกาแฟคุณภาพดีได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องมีความรู้ซับซ้อน เราจึงเริ่มต้นธุรกิจนี้ เพื่อทำลายกำแพงระหว่างคอกาแฟมือใหม่ กับโลกของกาแฟ specialty ขั้นตอนที่ 2 กำหนดตัวเอก หรือลูกค้าของคุณให้ชัดเจน เขาอายุเท่าไหร่ ทำอาชีพอะไร ลึกไปกว่านั้น เขากลัวอะไร เขาใฝ่ฝันถึงอะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาหงุดหงิดในแต่ละวัน สร้าง Customer Persona หรือตัวตนสมมุติของลูกค้าขึ้นมา 1-2 แบบ ขั้นตอนที่ 3 ร่างโครงเรื่อง ลองนำโครงสร้าง 5 องค์ประกอบข้างต้นมาเติมในช่องว่าง ลูกค้าของเรา ใส่ลักษณะของตัวเอก ต้องการที่จะใส่เป้าหมายของลูกค้า แต่กลับต้องเจอกับใส่อุปสรรคหรือปัญหาอยู่เสมอ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับชื่อแบรนด์ของคุณ ที่เป็นผู้ที่เข้าใจปัญหานี้อย่างลึกซึ้ง เราจึงมอบชื่อสินค้าหรือบริการ ที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถใส่แผนการหรือวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดาย ในที่สุดชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ใส่ภาพความสำเร็จหรือชีวิตที่ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 4 ใส่หัวใจและตัวตน น้ำเสียงหรือ tone of voice เรื่องเล่าของคุณจะถูกเล่าด้วยน้ำเสียงแบบไหน จริงใจ สนุกสนาน สร้างแรงบันดาลใจ เชี่ยวชาญ ความจริงใจหรือ authenticity อย่าเสแสร้ง ถ้าคุณเคยล้มเหลวมาก่อน การเล่าถึงมันบ้าง จะทำให้แบรนด์ดูเป็นมนุษย์และน่าเชื่อถือ ใช้ภาษาที่ลูกค้าเข้าใจ หลีกเลี่ยงศัพท์เทคนิคที่ซับซ้อน เล่าเรื่องเหมือนคุยกับเพื่อน ขั้นตอนที่ 5 เรียบเรียงและทำให้กระชับ เรื่องเล่าที่ดีต้องง่ายต่อการจดจำและบอกต่อ ลองย่อเรื่องราวของคุณให้อยู่ในรูปแบบต่างๆ แบบประโยคเดียว หรือ one liner สรุปหัวใจของแบรนด์ในหนึ่งประโยค แบบย่อหน้าเดียว หรือ one paragraph สำหรับใส่ในหน้า About Us หรือ Bio ในโซเชียลมีเดีย แบบฉบับเต็ม หรือ full version สำหรับเล่าหนึ่งวิดีโอ บล็อกโพสต์ หรือเวทีนำเสนอ ตัวอย่าง Brand Story ที่ยอดเยี่ยม Tom's Shoes เราไม่ได้ส่งแค่รองเท้า แต่เรามอบโอกาส เมื่อคุณซื้อรองเท้าหนึ่งคู่ เราจะบริจาครองเท้าอีกหนึ่งคู่ให้กับเด็กที่ต้องการ เรื่องราวของการให้ที่กลายเป็นโมเดลธุรกิจ พาทาโกเนีย เราทำธุรกิจเพื่อปกป้องโลกที่เราอาศัยอยู่ เรื่องราวของนักเคลื่อนไหวที่บังเอิญทำเสื้อผ้าขาย ศรีฉัน จากการเป็นผงหอมในร้านขายยา สู่การเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทย ที่เข้าใจผิวคนไทย และก้าวไกลไประดับโลก จะนำ Brand Story ไปใช้ที่ไหนได้บ้าง เมื่อคุณมีเรื่องเล่าแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องเล่ามันออกมา หน้าเกี่ยวกับเราบนเว็บไซต์ นี่คือพื้นที่ที่ดีที่สุดในการเล่าเรื่องฉบับเต็ม โซเชียลมีเดีย ใช้ไบโอ โพสต์ วิดีโอสั้น สตอรี่ เพื่อตอกย้ำเรื่องราวของคุณ บนบรรจุภัณฑ์ ข้อความสั้นๆ บนกล่องสามารถสร้างความประทับใจได้ แคมเปญการตลาด ใช้เรื่องเล่าเป็นแกนหลักในการสร้างโฆษณา การสื่อสารภายในองค์กร ให้พนักงานทุกคนเข้าใจและเชื่อในเรื่องราวเดียวกัน บทความหรือบล็อก เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Why ของคุณ จำไว้ว่าการสร้าง Brand Story คือการเดินทาง ไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบ คอยรับฟัง feedback จากลูกค้า และปรับปรุงเรื่องราวของคุณให้สดใหม่และจริงใจอยู่เสมอ ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนจากการขายของมาเป็นการเล่าเรื่องที่มีความหมาย และสร้างความผูกพันกับลูกค้าของคุณครับ